คนเทรดหุ้นและ Forex เจ๊งเพราะแบบนี้ครับ จริงๆ มันมีเหตุผลหลักอยู่เพียงแค่ข้อเดียวเองนะ นั่นคือความโลภครับ และในที่นี้ความโลภเท่ากับคำว่า overtrade ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับคำว่าวงจรอุบาท เพื่อให้ทุกคนนั้นหลีกเลี่ยง และหยุดการพอร์ตระเบิดนั่นเองครับ อันดับแรกเลยถ้าเราเข้ามาด้วยความอยากรวยนั้นไม่ผิดครับ แต่ถ้าอยากรวยเร็วแบบลัดขั้นตอนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกต้องหรือเปล่า ลองฟังกันดูนะครับ ถ้าคุณเริ่มต้นมาด้วยคำว่าอยากรวยเร็วๆ สิ่งที่คุณจะทำในการเทรดคืออะไรครับ อัดหลอตครับ เพื่อคาดหวังให้ไม้ไม้นี้หรือช็อตช็อตนี้นั้นเราได้จำนวนเงินเยอะๆ หลายหมื่นหรือหลายแสนหรือมากกว่านั้นตามแต่ละบุคคล ซึ่งถ้าคุณอัดหลอตแล้วถ้าความรู้ไม่แน่น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสามารถผิดทางและผิดพลาดได้ง่ายมากๆ พอผิดทางและผิดพลาดได้ง่ายมากๆ เสร็จปุ๊บสิ่งที่คุณจะเจอคือเมื่อคุณ overtrade คุณจะขาดทุนมากกว่าที่ตัวคุณนั้นจะยอมรับได้หรือความรู้สึกของคุณนั้นจะยอมรับได้ สิ่งที่จะเกิดมาตามจากนั้นคือคุณจะหัวเสียหัวร้อน และอยากได้ก้อนเงินที่คุณเพิ่งเสียไปนั้นคืนมา เช่น คุณอาจจะเสียไป สามหมื่น บาท ห้าหมื่น บาท หรือหลักแสนบาท คุณอยากจะได้เงินก้อนนั้นในอดีตกลับคืนมา สิ่งที่คุณจะทำคืออะไรครับ คุณจะอัดหลอตอีกครั้งหนึ่งเพื่อหยิบเงินที่เคยเสียไปนั้นกลับคืนมาครับ แต่หารู้ไหมว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าความรู้ตัวเองไม่แน่นก็เท่ากับว่าเอาเงินกลับไปโยนทิ้งอีกครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาเนี้ยมันคือวงจรอุบาท ซึ่งผมอยากจะให้ทุกคนนั้นหลีกเลี่ยงตรงนี้เป็นอย่างมาก เพราะมันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนอย่างมากครับ ถ้าเลิก overtrade ให้ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วการเทรดทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรก นั่นคือวิธีการที่ถูกต้องและใช้ได้จริง ส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างหลัง นั่นคือ mindset ที่ถูกต้องที่อยู่ฝั่งเดียวกันกับตลาดครับ ผมไม่แน่ใจว่ารวยเร็วเนี่ยมันถูกต้องไหมแต่รวยจากการเทรดและรวยจากการลงทุนนั้นมีอยู่จริงแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ใครที่เทรดหุ้นอยู่เทรด Forex อยู่และเทรดด้วยกราฟเทคนิคสามารถกดติดตามได้ทั้งแอปฟ้าแอปแดงแอปดำครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ